สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์รายวันประจำเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะในคลิปนี้นะคะจิราจะพูดคือวันที่สามและวันที่สี่นะคะเพราะว่าดาวจันทร์โคจรจากราศีมีนนะคะเข้าไปสู่ราศีเมษจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคนสิบสองราศีก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดนะคะขอขอฝากท่านผู้ชมนะคะช่วยกดติดตามช่อง Jirarphar Channel ด้วยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือราศีเมษค่ะจะเห็นว่าวันนี้นะคะดาวจันทร์มาทับลัคนาคนราศีเมษก็หมายความว่าวันนี้นะคะอาจจะมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมมาเยียนแล้วก็เอาขนมเอาของฝากที่ถูกใจนะคะสำหรับคนราศีเมษวันนี้อย่างน้อยๆก็ได้ลาภปากค่ะแต่ในขณะเดียวกันคนราศีเมษในวันนี้ก็ยังยุ่งๆอยู่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และยวดยานพาหนะอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็จะได้รับข่าวโชคดีค่ะราศีต่อไปนะคะก็คือราศีพฤษภค่ะจะเห็นว่าดาวจันทร์โคจรไปเป็นวินาศของคนราศีพฤษภนะคะก็หมายความว่าวันนี้นะคะการเจรจาอะไรบางอย่างยังนิ่งๆเงียบๆยังไม่ส่งผลนะคะให้กับคนราศีพฤษภค่ะถึงอย่างไรก็ตามคนราศีพฤษภอย่าใจร้อนนะคะทุกอย่างก็จะดำเนินไปตามเงื่อนเวลาของมันนะคะ ราศีต่อไปก็คือราศีเมถุนค่ะในวันนี้นะคะคือวันที่สามกับวันที่สี่คนราศีเมถุนจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภทางด้านการเงินนะคะ เพราะว่าดาวการเงินโคจรเข้าไปสู่ในภพลาภะต้องได้เงินได้ทองหรือได้สิ่งของมีค่าค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีกรกฎค่ะจะเห็นได้ว่าวันนี้นะคะคนราศีกรกฎกระโดดเข้าไปสู่การงานเลยนะคะก็หมายความว่าวันนี้สองวันนี้นะคะก็คือวันที่สามกับวันที่สี่ก็จะยุ่งยุ่งเรื่องการงานนะคะถึงแม้การงานช่วงนี้นะคะอาจจะมีเข้ามาไม่มากแต่ก็ยังมีเข้ามานะคะ ราศีต่อไปก็คือราศีสิงห์นะคะคนราศีสิงห์นะคะในวันที่สามและวันที่สี่นี้นะคะตัวเองก็ยังอยู่ในภพลาภะก็หมายความว่ายังกอบโกยผลประโยชน์ยังมีโชคมีลาภทางด้าน การเงินอยู่นะคะแต่ในขณะเดียวกันดาวจันทร์โคจรไปอยู่ในภพ กัมมะก็หมายความว่าช่วงนี้ในเรื่องการงานก็มีอะไรขลุกขลักขลุกขลักทำให้อารมณ์เสียไปบ้างค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีกันค่ะ ถึงอย่างไรนะคะ ในวันที่สามวันที่สี่นี้นะคะ คนราศีกันหัวก็ยังพรุนเหมือนกับรังผึ้งนะคะ ยังมีความคิดอ่านอะไรมากมาย แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ลาภผลที่ควรได้นะคะ โคจรเข้าภพมรณะ ก็หมายความว่าช่วงนี้นะคะ สิ่งที่คาดหวังไว้นะคะ อาจจะได้มาแต่ได้มาไม่มากเท่าที่ควรค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีตุลนะคะ ดาวจันทร์เล็งลัคนาคนราศีตุลก็หมายความว่าช่วงนี้นะคะก็จะไป วุ่นวุ่นอยู่เกี่ยวกับการงาน แล้วก็การงานนี้นะคะ ก็มีคู่ครองหรือเพศตรงกันข้ามหรือหุ้นส่วนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาค่ะ ถึงแม้ว่าจะช่วยได้ไม่มากเท่าที่ควร แต่ก็เป็นผลดีนะคะ ที่ยังช่วย คนราศีตุลทำงานไปได้สำเร็จค่ะ ราศีต่อไปนะคะก็คือราศีพิจิกค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ สุขภาพที่ผ่านมาไม่ค่อยดีตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ แต่ในวันที่สามวันที่สี่นี้ระวังนะคะ จะมีคนมาทำให้เราเสื่อมเสียเกียรติ หรืออย่างน้อยก็โดนนินทาใส่ร้ายป้ายสีค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีธนูนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ วันนี้คนราศีธนูจะวุ่นๆอยู่กับเรื่องของลูกนะคะการเดินทางระยะสั้นๆ ลูกอาจเจ็บไข้ได้ป่วย หรือลูกอาจจะดื้ออยู่ในช่วงขณะเวลานี้ค่ะ ราศีต่อไปก็คือราศีมังกรนะคะ วันนี้คนราศีมังกรก็จะเจอเหตุการณ์บางอย่างเกี่ยวกับคู่ครองเพศตรงกันข้ามหรือหุ้นส่วน เขาจะมีความพยายามอย่างมากๆเลยค่ะ ที่จะเรียกร้องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และทรัพย์สมบัติอะไรทำนองนี้นะคะ ราศีต่อไปก็คือราศีกุมค่ะ คนราศีกุมช่วงนี้ก็ยังวุ่นๆอยู่เกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องญาติพี่น้องนะคะ หรือเรื่องรถนะคะ หรือคนราศีกุมอาจจะอยู่ที่บ้านนะคะ พักอยู่ที่บ้าน ทำงานอยู่ที่บ้านอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ณวันที่สามวันที่สี่นี้นะคะ ก็ยังมีอุปสรรคในเรื่องของการเ, เจรจาต่อรองหรือการเจรจาอะไรบางอย่างยังไม่สำลิดผลนะคะ ราศีต่อไปก็คือราศีมีน จะเห็นได้ว่าวันนี้นะคะ คนราศีมีนนะคะ มีเกณฑ์ได้เสียเงินจากบุตรบริวาร หรืออาจจะเกิดจากการที่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายแล้วก็เสียเงินมา แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ เสียไปก็ได้มาเช่นเดียวกัน แต่ที่ได้มาก็ไม่มากเท่าที่ควรนะคะ จิราก็พยากรณ์ครบทั้งหมด สิบสอง ราศีในวันที่สาม วันที่สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จิราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ